แล้วเธอนัดเขากี่โมงเนี่ยเขามาทำงานแถวนี้อ๋อเธอก็เลยไปแอบเจอเอาอะไรมาแอบเจอถ้ามต้องแอบหนูไม่ได้เป็นน้อย<ะ>ใรเขาต้องไปแอบเจอผู้ชายเหรอ่<ม>ีอกวสวยแบบนี้เขาทำไมต้องแอบโอ้ยเจ็บไปหมดเลยโอ้ยตายแล้วดิฉันก็หิ้วของเหลืออะไรของเขาอยู่นี่แหละ พี่พีทแม่บอกว่าหนูแอบเจอพี่พีทเดี๋ยวแอบเจอเขาบอกว่าหนูแอบเจอหนูบอกถอยหนูบอกแอบหนูไม่ได้เป็นน้อยใครนี่อุ้ยเดี๋ยวจะอุ้ยอะไรของเธอเนี่ยหนูบอกว่าไปไหมล่ะไปกินข้าวกันหนูไหมล่ะไปกับพี่เขาบอกว่าไม่ไปเขาอายแล้วเขอแล้เธอเออ ดีเลยอ่ะผู้ชายวางก่อน,นี่ดูไม่ดีเลยนะเธอฮะผู้ชายหน้าตาเขินๆนะดูเธอนะไม่ค่อยเขินเลยนะทำไมหนูต้องเขินอะ่ะเออเธอมันต้องมีจริตจักร้าบ้างสิอย่างเงี้ยหรอใช่แล้วก็เสียงก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้แม,ม่ใช่ปไปเลยเอ่ย,ยแม่ลองสองคุยกับพ่อก่อนดีปะ่ะ <c oughs> โอ้ยอย่ายุ่งกับกูเลยป่งคนต่างอยู่แม่ลองแม่ลองสองคุยกับพ่อให้หนูดูก่อนปะ I <laughs>